โอ้ไม่บอนบอนหายไปไหนน่ะ บอนบอน โอ้ บอนบอนอย่าไปตรงนั้นเลยนะ ตรงนั้นมันอันตรายมากเลย
ฉันอยากจะลองตรวจสอบบ้าง ฉันไม่รู้อะไรเลยนอกจากมือของเธอ ฉันติดอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
โอ้แต่บอนบอนตรงนั้นมันไม่โอเคเลยนะ ตรงนั้นมันอันตรายมาก
แต่ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะฉันจะแสดงให้เธอเห็นเองว่าฉันนั้นไม่เป็นอะไร ฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ไปละ
โอ้ไม่บอนบอน
ฉันอยากจะรู้บ้างว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง ถ้าเธอจะให้ฉันอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว นี่คืออะไรเนี่ย อ้า
โอ้บอนบอนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอเองนะ นี่ไอ้เจ้านี่แกทำอะไรกับบอนบอนของฉันน่ะ เออ
มันคืออะไร
โอ้บอนบอนนายเป็นอะไรไหมเนี่ย นายไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
ใช่ ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะเฟรดดี้ ฉันก็แค่กระเด็นเฉยๆฉันว่าเขาโอเคมากเลย
โอ้ไม่นะบอนบอนฉันรู้นะว่านายเจ็บน่ะ
ฉันจะไปถามบาลาล่าให้บาลาล่าอยู่ไหม ฉันจะมาถาม Hey fucking เธอฉันกำลังนอนอยู่นะ เฮ้ยพวกเธอเขาแค่จะมาถามเธอว่าเขาเจ็บไหมอ่ะ เออนั่นถามหรือว่าด่าวะน่ะ ฉันขอบอกเลย <laughs> ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ โอเค บ๊ายบาย
เราจะได้มาพากย์การ์ตูนแบบนี้อีกนะคะ สนุกแน่นอน
บาย
บ๊ายบาย